ทุกคนวันนี้ต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีพี่เขาถามว่าการดูแลคนตามบ้านเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงนะคะ มันก็ไม่ได้แตกต่างมากหรอกค่ะ ก็มีการอาบน้ำแต่งตัวบ้างแต่น้อยค่ะ ส่วนมากจะไปส่งตลับยา ไปใส่ถุงเท้าให้ ไปอุ่นอาหารให้ ไปดูว่าเขากินยาหรือยัง แล้วก็อาจจะมีซื้อของเข้าตู้เย็นอะไรอย่างนี้นะคะ จะมีแตกต่างกันออกไปเนาะ งานเราคิดว่างานมันสบายนะคะ แต่ว่าปัญหาของเราก็คือเราเป็นคนที่แบบเป็นความจำไม่ดีอะทุกคนมันหาแบบบ้านเลขที่ไม่ค่อยเจอนะคะ เวลาไปหาคนตามบ้านเนี่ย แล้วยิ่งเวลาขับรถอะไรเงี้ยเนาะคะ ถ้าเป็นแบบเป็นโซนแรกที่เราไปทำงานอย่างเงี้ย มันจะแบบหาที่จอดรถยากนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอากาศไม่ดี ถ้าเกิดเราต้องเดินไปเงี้ยก็ฝนตกพายุลงอะไรอย่างงี้ก็เดินทางลำบากนะคะ เราไม่ชอบงานแบบนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดข้อดีมันก็คือถ้าเกิดหน้าร้อนอากาศมันดีข้างนอกเราก็แบบได้อันนี้เนาะทุกคนแบบว่าได้ไปสูดอากาศข้างนอกนะคะ นั่นแหละ ก็ดูนะคะว่ามีงานแบบไหนที่แบบว่าถูกจริตตัวเองนะทุกคน แต่สำหรับเราอะงานที่ดูแลคนตามบ้านมันไม่ใช่นะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ บ๊ายบาย